เกมมายคราฟ นะฮะ นี่นะ กดแล้ว รอก่อนนะคุณช้า นี่ จะเป็นสองขอบคุณเลยครับครับ อะไรนะ ไอ้ เนี่ย ผมก็ไม่กากนะไม่กากนะ นี่นะ ก็มีแค่นี้ พี่จะเพิ่มทองนะ จะบอกให้ผมใช่ ผมก็เพิ่งมาเล่นวันนี้ ครับจริงๆผมเล่นนานแล้วแหละแต่ว่า มันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยว การเล่น เก็บครับ เดี๋ยวเข้ากันครับ จะไม่เสียงดังขอฟังนะครับ เพราะว่าพอดีไม่เป็นไร นี่นะ โอ้แล้วก็แล้ว นี่ผมที่ผมทำบ้านเนี้ย ทำไมครับ ผม อยู่ที่หมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ครับแล้วก็ผมเช่าไม่อะ คิดเลยว่า ให้มี เอ็ม บี ซี ผมให้อยู่นะเพราะว่าผมดูมา นี่นะนี่ก็เป็น เอ็ม บี ซี ให้เลขของนะ นี่ จะบอกให้ยังไงนะ ผมใช้สูตรนะครับ ผมจะบอกสูตรนะครับสูตรเป็นโหมดครับผมสูตรเป็นโหมดแล้วไปเอาของมามาใส่ใส่ในหมด เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยผมจะบอก ทับกับผม นี่ ดีแล้วก็ เขียนทับนะครับ A ครับไหนครับ A ครับ แล้วก็ O ครับ E ครับเนี่ย เห็นไหมครับเขียนเป็นโหมดเลย นี่ผมจะเป็นโหมดโหมด ผมไม่รู้มันใช้ได้ไหมครับไม่ทราบไม่ทราบ โหมดโหมดหนึ่งอันนี้โหมดศูนย์โหมดศูนย์ ไม่ทำไมครับ ถ้า ช่วยบอกผมใต้ใต้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะฮะกดเลย บอกด้วยอย่าลืมมาจะแปลผมด้วยนะ นี่ผมจะมาทำอะไรอ่ะ คนละแบบจะสอนนะครับ การเล่นมาครับมานะ ครับแรกก็ตัดต้นไม้เนาะ เนี่ยถ้าใครเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ผมเนี่ยโคตรโชคดีแล้ว แต่ผมก็เนี่ยบ้านผมผมมาจาก เอ็น พี ซี เนี่ย นี่กันบ้านผม เนี่ย มันแค่นี้แล้วตัวของไอ้แบบ ธนูกากร้ายเนี่ยอันนั้น พวกเราจะสูตรกันนะครับชาว อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อ่า ไลค์กดแชร์เยอะๆแต่ผมจะ ได้ทำคลิปนะครับ คลิปหน้าอัปโหลดประมาณวัน อะไรอะ ผม อัปโหลดวัน ทุกวันแล้วดูได้ทุกวันเลย บางวันผมผมว่าก็ไม่อัปโหลดนะครับ ขอขอบคุณ ที่กดไลค์ผมเยอะเลย ถ้าถึงหนึ่งหมื่นไลค์ ผมจะ หนึ่งหมื่นนะครับ ผมจะ ทำอะไรเดี๋ยว ไป ผมจะสอนทำไม่รู้ สอนเสก สอน สอนอัปโหลด skin เทพเจ้าครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จักไม่รู้ ว่ารู้จักไหมนะครับ และก็ อย่าลืมกดไลค์ เนี่ยเป็นมากผม วันนี้ผมจะมาทำอะไรดีเห็นน้องคนว่า น้องคิดว่า ให้ผม ทำไหมเนาะ ทำไม ให้ไป บุก เนาะ นรกครับอ่าผม อยากไป อันนี้ผมจะมา บอกครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับกระทืบไลค์ อ่า นี่ครับ นี่ยังไม่ได้ทีนะเพราะว่ามันยังไม่ มันยังไม่โตทีนะ ข้าวตอนนี้จะเป็นข้าว นะ แน่ วันนี้ละ ผมจะมาทำอะไรดี จะมา ทำไร่ข้าวไม่มีไหม เดี๋ยวนะ แถวนี้ดินก็ไม่มีด้วย ทำอะไรดีครับ ให้คอมเมนต์มาด้วยครับทำอะไรครับ อ่า เป็นหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี ครับมันจะมีสองที่ครับ หนึ่งกับที่หนึ่งนะ เป็น บี ซี หนึ่งเป็น เอ็ม บี ซี สองนะ คือผมไม่ได้โหลดแบบนะครับเพราะว่าผมเจอเองนะ นั่นเป็นฐาน ซอมบี้ที่ว่าร้ายใช้เล่นครับไม่เคยเล่นเลย เป็นตะวองเพชรอันนี้ก็เป็นตะวองเพชร ระวังนะใครไปเดินชนกระบองเพชร บอกแล้วเจ็บมากครับ ครับผมไม่ใช่นี้อ่า เลือดจะเสียนะ อะไรผมอมตะ เอาไม่อมตะสิ อ่าเห็นไหม อ่าผมอมตะจริงครับ นะ เกาะกลาม้าเลยแหละ เนี่ย ตัดให้มันมันมันไปกินกันเถอะ นี่ครับวันนี้เราจะมาเล่นกันครับ เฮ้ยแกมองหน้าฉันแกได้เลยเจ้า เอ็ม บี ซี หน้าโอ้เอ้ย เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย ฉันก็คือไอซ์ยังไงล่ะ ดูหน้ามัน เดี๋ยวก็แพ้ซะเลยดิ ฮ่า ฮ่าผมเขาอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ย อะไรวะ มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรกันเฮ้ย คือใจครับ น่าจะเป็นซอมบี้ไหม อ๋อไม่ใช่ โอ้ขอไปนอนครับมืดแล้ว นี่ฮะ นอนเลยอปตตเยอปติเทเทนา แล้วใครอยากขึ้นจะคมอยากชมที่ผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ แกอีกแล้ว มาบ้านข้าทำไมรู้ อืมข้อจำนวนด้วยสิวะ เดี๋ยวก็ตบนี่นี่ มันเป็นม้าผมม้าเหล็กเกาะพิฆาตของ ไวเบอร์อ่าไม่ใช่ ผมเสกมันครับ อ่าขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามวิทยามที่มาครับผมครับถือไลค์เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำอะไร